สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ไปเราจะเดินทางไปไหนกันครับวันนี้
วันนี้เราจะไปเส้นทางเด่นชัยนะคะ
เด่นชัยเลยนะครับ โอเค
แต่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ได้ครับ ไปขึ้นรถครับ
สำหรับ My Way on Holiday ใน EP นี้ ความพิเศษก็อยู่ตรงที่ ไม่ได้เที่ยวกันแค่คนสองคนเท่านั้น แต่เรามาเป็นหมู่คณะเลยครับ กับเส้นทางที่ออกจากตัวอำเภอเมือง เพื่อเดินทางไปที่อำเภอเด่นชัย ก็ไกลอยู่พอสมควรครับ ผ่านเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวลดกันไป แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกครับ ที่ครูอ๋อยบอกเราว่าปะเราไปรีวิวสถานที่นี่กันเถอะ ประมาณนั้นแหละฮะ
นี่ไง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 เลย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  <laughs> เลยนะครับเลยเลยครับเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับ ต้องย้อนกลับทางเดิมครับ นี่ เราจะมาที่ The Pool Sky เราเลยมาประมาณสิบเมตร ถึงแล้วครับผมเตรียมตัว ถึงแล้ว Pool Sky โอ้ คนเยอะจัง เมื่อกี้ไปไหนครับ
เมื่อกี้ จี พี เอสเลย
หา หาหาหาที่จอดรถใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ค่ะใช่
เมื่อกี้หาที่จอดรถนะครับ
วนเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เขาไปเราไม่ไปเราจะไม่ใช่เส้นทางเขา
<laughs> ถูกครับ
เย่เย่เย่
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
เดี๋ยวมันโดดลงเส้นอ่ะ
ว่ายน้ำ โดดว่ายน้ำ
แล้วนี่คือผู้นำเที่ยวของเราครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห เขากำลัง อื้อ
เป็ดเป็ดเป็ด
เขากำลังตะลึง
ไปดูเป็ดก่อนเร็ว
ตกตะลึงตึงตึง นี่ตามมาตรการ
ปี๊ดปี๊ดกันลูกปี๊ดปี๊ดกัน
สวัสดีพี่เหมียวครับ สวัสดีครับ งู ผมก็เล่นไป คือยังไงนะครับ มาตรการของร้านเป็นยังไงนะครับ
เขาแบ่งเป็นโซนกาแฟกับโซนข้าว
ถ้าถ้าถ้าข้าวนี่คือต้องไปอีกที่หนึ่ง
ข้าวจะมีตรงห้องห้องแอร์แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ครับแต่ถ้าไม่กินอะไรคือลงสระ โอเค โอเคครับ
อ่ะโซนกาแฟตรงไหนน้องอ่ะพี่แซวเล่นเฉยๆอ่ะไป
ขอบคุณครับ ได้
เรานั่งข้างนอกก็ได้ใช่ไหม
เย็นวิวจะสวยกว่าค่ะ
ว่า อ๋อ อยู่ อยู่จนถึงกี่โมงอ่ะ
สี่ทุ่มค่ะ
อยู่ถึงสี่ทุ่มเลย โอ้โห มีที่พักให้ปะ
ไม่มีค่ะนอน
ไม่มีใช่ไหม แค่เลย ตรงไหนนะฮะ โซนไหนนะ ข้างบนใช่ไหม ไป ตามไปครับ อุ๊ย ผมก็ตามพี่เหมียวคนเดียวเลยเนี่ย สมาชิกไม่มาสักคน
ก็ด้วยอัธยาศัยที่น่ารักของพนักงานต้อนรับ ผมก็เดินตามเพลินเลยครับ สำหรับ The Pool Sky นะฮะ จุดเด่นเลยก็คือเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะต้องพบกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ครับ และมีการแบ่งโซนออกเป็นสองโซนด้วยกันฮะ ก็คือโซนอาหารและโซนเครื่องดื่มครับขนาดพื้นที่ของ Pool Sky มีความกว้างขวางมากครับ แล้วก็มีการจัดสัดส่วนได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวฮะ ก่อนที่พวกเราทุกคนจะไปเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบของ Pool Sky ขอเข้าไปพักร้อนในห้องแอร์เย็นๆ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่มกันก่อนนะครับภายในโซนเครื่องดื่มของ Pool Sky ก็มีการตกแต่งด้วยเก้าอี้หลากหลายสไตล์เลยฮะ และยังมีเบเกอรี่รสชาติต่างๆให้เราได้สั่งอีกด้วยครับเมื่อพักผ่อนจนหายร้อน แล้วในตอนนี้เราทุกคนก็พร้อมที่จะไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศของ Pool Sky กันแล้วครับ ดูเหมือนว่าน้องไม้เมืองจะตื่นเต้นกับสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงหน้า ถึงกับอดใจไม่ไหว จะเอาปลาไปปล่อยในน้ำกันซะแล้วครับ ดูสิฮะ มีความพยายามอย่างมากเลยทีเดียว สุดท้ายน้องเขาก็ทำสำเร็จจนได้ครับผมว่าเด็กๆเนี่ยนะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เขาแบบว่ามีความสุข เขาก็จะสนุกไปกับที่นั้นๆ โดยไม่สนใจหรอกครับว่าจะร้อนหรือเปล่าผมเองก็ขอเดินขึ้นมาบนชั้นสอง เพื่อที่จะมาชมความสวยงามจากด้านบน ไปดูกันนะครับว่าด้านบนนี้วิวจะดีขนาดไหนฮะและก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ มองจากด้านบนลงไปเนี่ย สวยจริงๆครับ
อืมไงครับพี่
ไม่ต้องบอกเลยอะร้อนมากๆครับ
ร้อนมากครับ
ร้อนที่สุดเลย
แต่ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวย
อ่าถ่ายรูปสวย
สวยทุกช็อต บอกเลย
ถ้าเย็นๆก็จะถ่ายรูปในน้ำนะครับ
หลายมุมมากครับ
หลายมุมมากๆเลยครับ นะครับมุม
กว่าจะได้ภาพสวยๆ เราต้องแลกมาด้วยความอะไรครับ ความเหนื่อยครับผม
เสร็จแล้วหายาแก้ฝ้าด้วยนะพี่โจ
เราต้องมาตอนเช้าค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เช้าก็เย็นไปเลยค่ะ
โอ้โห แต่สวยแต่สวยสวยมาก
ถึงแม้อากาศในช่วงบ่ายจะร้อนไปนิดนึง แต่ The Pool Sky ก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยได้ผ่อนคลายกันได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยครั้งต่อไปขอมาตอนเช้าหรือไม่ก็มาตอนเย็นกันดีกว่าครับ เราทุกคนไม่โทษหรอกครับว่าอากาศมันจะเป็นยังไง ขอแค่บอกว่า อยากไปต้องได้ไป นี่แหละฮะเหตุผลสำคัญ ในทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูอ๋อยหัวหน้าพาตะลุยครับ พลาดไม่ได้ก็คงเป็นครูไก่ครับผู้ไม่สนฝนฟ้าอากาศฮะไปได้ทุกที่จริงๆครูเอทำหน้าที่ได้ดีครับแต่วันนี้เอ่อเลยป้ายไปหน่อยนะฮะสำหรับครูมิ้นเองฮะยืนหนึ่งเรื่องของการหลบแดดฮะหลบเก่งจริงๆน้องไม้เมืองครับผู้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่ได้เห็นฮะสำหรับทุกที่ที่ได้ไปก็มีแต่ความประทับใจทั้งนั้นเลยครับ My Way on Holidays.